เกาหลีเนี่ยพวกพี่เนี่ยตัวพ่อเลยนะซีรีส์นี่พี่ดูประจำน้อง
อย่างมึงอะนะดูเกาหลีกูเห็นดูแต่หนังญี่ปุ่นหนังห่าอะไรมีพูดอยู่คำเดียวอีไตอีไต
ทุกวันใช่
ยืนหาพ่อมึงเหรอ ไอ้ที่รถ
สวัสดีค่ะ อันยอง
ยองครับอันยองเลย อันยาวด้วยครับ เกิดเร็วแล้วกันไอ้สัตว์ เอาเฮ้ยเข่งมึงเนี่ยมึงจะวางการตลาดหรือไง นี่คนเดียวก็พอเข่งเดียวคนเดียวพอเลยเร็ว
โอ้โมเฮียที่ไหนจะไปยกไหวเข่งขนาดเนี้ยคนเดียว
เข่งแค่นี้ยกคนเดียวก็ไหวยก
โอ้ไม่ไหวหรอกโมใครจะไปยกไหวเรา
มึงดูกู มันหนักตรงไหนวะฮะมันหนักตรงไหนเนี่ยมึงดูสิมันหนักตรงไหนฮะ
หมูนี่ของจริงว่ะ
สองยังไหวเลยไอ้น้องเห็นหมูไปอีก
โหจริงเหรอโม ยอด
มึงดูกูซะ ไปที่รถ ไอ้สมองน้อย โง่ทุกรุ่นเหนื่อยทุกปีสมองไม่เข้ากันหมด
กูนี่มันโง่จริง ไม่น่าโง่เลยกู
ถมทะเลหรือว่าขุดเขา7 ลูกกันนะ ยังง่ายกว่าฝึกพวกมึงเลยไอ้ควาย